การทำงานกับคนที่ใช้สารเสพติดเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ท้าทาย มันก็จะมีมายาคติบางอย่าง ว่าเอ๊ะถ้าเราเรามองถึงมิติของความเป็นมนุษย์เนี่ยเราอาจจะต้องมาดูว่าตัวลักษณะตัวคนเหล่านี้เนี่ยมาใช้สารเสพติดเนี่ยเนื่องจากอะไร
มันมีปัจจัยเงื่อนไขมันมีความท้าทายหลายอย่าง ถูกสังคมตีตาในเรื่องของพฤติกรรมการทำงานกับคนกลุ่มนี้เนี่ยจะทำให้สังคมได้เข้าใจ ผู้ที่ใช้สารเสพติดมากขึ้น
การที่คนเราจะติดสารเสพติดได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่จากปัจจัยที่มาจากตัวเขาอย่างเดียวนะคะ มันมีความจำเป็นหลายอย่างที่ต้องทำให้ต้องไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีทางออกกับตัวเองยังไง
การให้เลิกเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไปแก้เรื่องของสาเหตุที่อยู่ในใจของเขาอย่างเงี้ยครับ ซึ่งคิดว่าการค้นหาสาเหตุเป็นสิ่งที่สำคัญ
บางคนมาจากสภาพปัญหาของครอบครัวปัญหาเศรษฐกิจสังคม
ปัจจัยแวดล้อมต่างๆ หรือมุมมองวิธีคิดหรือการกระทำของเราเนี่ยก็ส่งผลให้เขากระทำซ้ำในเรื่องของการเสพสารเสพติดซ้ำต่อไปเรื่อยๆ
จริงๆแล้วถ้าผู้ติดสารเสพติดเนี่ยมีหลายสาเหตุ บางครั้งเนี่ยสาเหตุทางใจเนี่ยสำคัญกว่าสารที่ปรากฏ
คือเราอยากจะให้เปลี่ยนมุมมองของผู้ใช้สารเสพติดแบบใหม่อ่ะคือผู้ใช้สารเสพติดน่ะไม่ใช่อาชญากร
จริงๆแล้วคนทั่วไปในสังคมเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยว่าว่าเป็นยังไง ซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเราก็ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับ
นโยบายบางอย่างก็ทำให้เขาใช้ชีวิตที่ยากลำบากมากขึ้น
เราก็ต้องให้โอกาสเขาเพื่อลดอันตรายในการใช้ชีวิตของเขา ทุกคนนะมันมีโรคที่สองโรคที่สามโรคที่สี่เหมือนกัน แต่แค่ว่าเราไม่ได้เอาโรคเนี้ยมาเปิดเผยต่อคนอื่น
กระบวนการที่บอกว่าอ๋อมาบำบัดอาจจะต้องดูบริบทแวดล้อมด้วยนะครับ ฉะนั้นเครื่องมือในการทำงานกับผู้ผู้ที่ใช้สารเสพติดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีเครื่องมือเดียวหรือวิธีการเดียว
อยากจะฝากให้กับประชาชนทั่วไปได้เห็นความสำคัญให้การทำงานเรื่องนี้เป็นจริงเป็นจังมากขึ้นในประเทศไทยครับ
เราก็ให้กำลังใจนะคะ เข้าใจนะคะ แล้วก็หาหรือวิธีการต่างๆ ที่จะช่วยให้ผู้ติดสารเสพติดเนี่ยได้มีโอกาสนะคะ ทางเลือกของตัวเองได้มากขึ้นนะคะ
เรามองว่าเขาคือคนปกติเหมือนกันกับเราแค่นั้นเองครับ
คนทำงานคนรอบข้างอาจจะต้องมีส่วนในการประกอบที่จะทำไปด้วยกัน ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้มันมันไม่ได้มีภาพลักษณ์แบบใดแบบหนึ่งก็ก็อยากจะจะฝากสังคมฝากคนทำงานแบบนี้นะครับขอบคุณครับ